ใครจะเข้ามาดูบ้างเนาะนะครับก็คิดอย่างนั้นนะครับ สู้ๆอาจารย์ท้อได้แต่อย่าถอยนะครับสักวัน มันก็เข้าที่เข้าทางนะครับอาจารย์เคยวิเคราะห์เรื่องคดีก็ วิเคราะห์เดี๋ยวอีกไม่นานลุงก็ขึ้นศาล <laughs> อ๋อนะครับตอนนี้เรียกว่าทิ้ง เนื่องจากมีการเลื่อน มันเป็นคดีที่แปลกนะครับ ฝ่ายโจทก์ ที่จะเอาผิดลุงพลกับมีอาการแปลกๆคือมีการไม่มีพยานน่ะ แล้วผมเพิ่งเคยเห็นนะครับว่าฝ่ายจะเอาผิดคนอื่น กับมีการเลื่อนแบบ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกอันนี้เลื่อนไปตั้งหลายเดือน <laughs> นะ ถ้าเราจะพูดเรื่องการ ตีเหล็กต้องตีตอนร้อนน่ะ แต่คดีนี้แปลกครับไม่อยากตีเหล็กให้มันร้อนน่ะ ผมก็งงไหมใครคิดแบบผมบ้างกดหนึ่ง นะ สมมุติว่าลุงพลเป็นคนผิดเนี่ย คุณปล่อยให้ลุงพลมีเวลาในการเตรียมตัวเยอะมันมีเวลาในการที่จะเตรียมต่างๆวางแผนมันเยอะ มันเป็นอย่างนี้ จริงๆเนี่ยฝ่ายโจทก์เขาจะต้องตีเหล็กตอนร้อน ถ้าเขามีหลักฐานเด็ดเขาต้องรีบจับ อันเนี้ย ผมก็เลยแปลกใจเนี่ยตั้งแต่ผมเกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นคดีนี้เนี่ย นะฮะ ฝ่ายจำเลยแบบว่า ฝ่ายจำเลยอยากสู้ <laughs> ฝ่ายจำเลยอยากถึงเวลาไวๆแต่ ฝ่ายจำเลยกลับมานั่งรออย่างเงี้ย เนี่ย ผมบอกแล้วคดีนี้มันแปลก อันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงมันแปลกมาก นะฮะผมไม่เข้าใจ ปรากฏการณ์นี้ ผมว่าทุกท่านต้องคิดแบบผมเนี่ยไม่เข้าใจปรากฏการณ์นี้นะ เป็นคดี ที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ ดุด่าใส่ร้ายป้ายสีจำเลย ด่าตั้งแต่การถูกจับด่าจนไม่มีอะไรจะชิ้นดีด่าจนพาคนทั้งประเทศมาด่าเขา จนเขา ตกเป็นจำเลยจนต่อสู้ในชั้นศาลแล้ว มันไม่สมกับพยายามด่าเขาอะ ผมไม่เข้าใจ ปรากฏการณ์เนี่ย จำเลยต้องมานั่งรอ จริงๆแล้วจำเลยเนี่ยคือเวลามันคลาดเคลื่อนไปเนี่ย มันไม่เป็นผลดีจริงๆแล้วมันต้องรีบจบไปไว มันนานไปมันก็ต้องมี แทนที่จะจบจะได้หมดค่าใช้จ่ายไวๆจะได้ สรุปไวๆถ้าเกิดนานไปแล้ว เกิดคนที่เขาต่อสู้แล้วเขา อยู่ๆเขาหมดเงินหมดทองสู้เนี่ยเพราะว่าคุณขยายไปเหลือเกินสมมติเงี้ย นะครับ เราพูดถึงสถานการณ์นะครับ เมื่อไม่มี เช่นจู่ๆ ไม่มีพยานมาเนี่ย ศาลนัด เบิกพยานวันนั้นวันนั้นนัด3วันมีพยานมาวันเดียวอีกวันถัดมาไม่มีพยาน ประหลาด ทั้งที่รู้ว่า ศาลนัดวันไหนวันไหนก็ต้องเตรียมคนไว้แต่คนไม่มี ฟังแล้วมันเหมือนกับ มัน อะไรวะเนี่ย นะครับหรือมันเป็นเทคนิคนะผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าศาลท่านวางก็ตอนแรกเนี่ย ตอนแรกคือ วันนัดพร้อมเนี่ย นัดพร้อมแรกศาลให้ไปเคลียร์ใหม่เพราะว่า พยานเยอะเหลือเกิน พยานเยอะ ให้ไปเคลียร์ให้ไปสอบให้มันเหลือคัดแต่หัวกะทิมาประมาณว่าหลักฐานโป้งเดียวจบ พอวันนัดพร้อมสองอ่ะคนมากกว่าเดิมอีก เมื่อคนมากกว่าเดิมแล้วศาลก็ต้องวางกรอบไว้ตามรายชื่อไว้อย่างดี วันนั้นกี่คนกี่คน ศาลอุตส่าห์ท่านให้เวลาไว้หมดแล้วมันต้องลงตัวไว้แล้ว แต่มาอ้าว มีการเลื่อน มีการถอนมีการเลื่อน อ้าววัน วางไว้2วางไว้3วันอ้าว มีพยานวันเดียว ที่เหลือ ไม่มี นะครับ อันนี้แหละครับมันทำให้เวลานานไปแล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นผลดีต่อฝ่ายไหน นะครับผมไม่รู้ว่าเป็น ผลดีต่อฝ่ายไหนถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเตรียมไว้อย่างดี เตรียมไว้อย่างดีเลยเรียกว่าสดสดร้อนๆเนี่ย ถ้ามีการเลื่อนไปมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ คุณรัศมีสวัสดีครับ ขึ้นดึกก็ดีครับอาจารย์ขึ้นดึกก็จะมี FC ต่างประเทศจะเยอะนะครับ แต่ถ้าขึ้นดึก ก็ต้องนอนดึก <laughs> นะต้องนอนดึกนะฮะ อาจารย์เคย นะครับ ไม่หายไม่หายนะคะอาจารย์ ยายยังอยู่อ๋อขอบคุณยายต่างประเทศเนาะนะขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากนะครับ บางคนไม่ได้ดูทุกวันก็เลยไม่เตือนใช่ครับคุณลนิตาพูดถูกแสดงว่าคุณลนิตา เข้าใจของ YouTube มันเปลี่ยนระบบครับอันนี้ ก็มีส่วนนะ YouTube มันเปลี่ยนอัลกอริทึมใหม่ แล้วมัน มันทำให้ คนที่มาเป็น YouTube เนี่ยเรียกว่า เศร้ากันไปทั้งโลกเลย เศร้าไปทั้งโลกนะครับ คือ สมมุติว่าอาจารย์ขึ้นอย่างนี้ปุ๊บคนดู100คนเนี่ยอย่างเงี้ย ขึ้นทุกวันคนดู100 200คนที่ไม่เคยดูอาจารย์ มันไม่เอาแล้ว YouTube มันไม่เอามันคิดว่าคุณไม่ได้สนใจช่องนี้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันก็ไม่เข้ากับระบบ ที่มันเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยมันก็เลยไม่เข้ากับระบบมันก็เลย มีส่วนมากๆนะครับ เช่นผมขึ้น3ครั้งคนที่เคยดู ไม่ดูปุ๊บ YouTube มันล็อกออกเลย YouTube มันล็อกออกหามันมองอย่างนี้นะครับ AI มันมองว่า ช่องนี้ มีคนดู100คน3ครั้ง คนที่อยู่ 60,000 คนเนี่ย ไม่มาดูช่องนี้เลย ถึง 50,000 สมมติว่ามี 60,000 ขึ้นเมื่อไหร่มีคนดู100เนี่ย YouTube มันก็ตีความว่าช่องนี้ มีคนสนใจแค่100มันก็เลาะ 59,900 ทิ้งออกเลย ดังนั้นพอขึ้นใหม่ มันก็จะมีการเตือนอยู่100คนอย่างนี้ หมายความว่า คนอีก 50,990 900คนเนี่ย 59,900 เนี่ย ถ้าไม่เห็นช่องนี้ขึ้นมาอีก เขาก็ไม่สนใจ เขาก็แบบเฉยๆเนี่ยไม่ค้นหาแต่ถ้าเขาไม่เห็นเขาค้นหาแสดงว่าที่เพิ่งเห็นก็ต้องแปลกใจ อ๋อเพราะเราไม่ได้ติดไม่ได้ดู ผมว่ามาจากคุณลลิตาพูดอันนี้ผมว่ามีแนวโน้มมีส่วนนะครับมีส่วน ก็คือ AI มันไม่ใช่คนนะฮะ มันก็จะถูก วางไว้อย่างนี้ว่า ถ้าช่องนี้ขึ้นปุ๊บ มีคนมาดู100คนอย่างเงี้ย100คน100คนมันก็ตัดคนเหล่านั้นออกเลยมันจะมองว่าการเตือนไปเนี่ยมันไปเพิ่มภาระให้ YouTube ผมจำจากอาจารย์เสกสรรนะครับปั้น YouTube ท่านบอกว่า เดิมทีสมัยก่อนเนี่ย YouTube มันทำให้เหมือนกับว่า บริษัท มีนวัตกรรมหรือผลิตภัณฑ์1ชิ้นก็คืองาน1ชิ้นเนี่ย พอเรา โพสต์ปุ๊บ YouTube มันมีหน้าที่เหมือนคนไป เอาโบชัวไปแจก เหมือนคนไปอยู่ใน ทางขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ย ใครมาก็แจกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กคนใส่เสื้อแบบไหนยังไง เดินผ่านแจกหมดตอนนั้นน่ะ มันใช้พื้นที่ ในการโปรโมทมันต้องโปรโมทเพราะว่า YouTube มันต้องเอาเงิน จากผลงานของยูทูบเบอร์ ตอนนั้นคือแจกสเปซสปะเลย แต่พอหลังๆมาไม่รู้เป็นเพราะอะไรมีการประหยัดพื้นที่ นะครับ ไม่มีการเตือนปาก เช่นแจกโบชัว ถ้าคนจะเอาโบชัวเช่นเราไม่ชอบอ่ะเราไม่ชอบเรื่องนี้เลย เขาก็ไม่เอาเขา bye bye เงี้ย อันนี้ต่อไปไม่แจกละ ถ้ายื่นเมื่อไหร่มีคนหยิบไป เขาก็จะยื่นคนแบบนี้ใหม่ เขาไม่ยื่นสเปซสปะ ดังนั้นถ้าใครไม่ดูช่องไหนนานๆ เขาไม่ยื่นอีก เขาหาว่า เขาจะพิจารณาว่า คนนั้นต้องเป็นแบบ FC จริงๆ FC คือแฟนคลับ FC มาจากคำว่าแฟนคลับ แฟนคลับแสดงว่าช่องนี้ขึ้นเมื่อไหร่ คำว่าแฟนคลับก็คือจะต้องมาในทันใด นี่คือผมฟังอาจารย์ เสกสรรแล้วผมก็ โอ้ยอย่างนี้ก็ตายสิ ประมาณว่าถ้าคุณเล่นเรื่องหุ้นคนมาดูหุ้นคุณก็จะต้อง รู้ว่ามันมีกลุ่มหนึ่งมาดูหุ้นคุณถ้าคุณลงเรื่องหุ้นปุ๊บ มันก็จะส่งบัตรเชิญไปคนที่ ชอบเล่นหุ้น มันไม่ส่งบัตรเชิญไป คนเป็นอาจารย์ไม่ส่งบัตรเชิญไปเป็นคนทนายไม่ส่งบัตรเชิญไปเป็นคนทำโรงงาน เพราะมันเปลืองพื้นที่ ถ้าส่งไปเข้ามาก็เป็นผลดีต่อ YouTube แต่ถ้าส่งไปแล้วคนไม่สนใจมันก็จะเป็นพื้นที่ศูนย์เปล่า พอผมฟัง ผมก็ เข้าใจอยู่นะแต่ผมก็จะลองดูว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ ไหนใครที่ฟังอาจารย์พูดเมื่อกี้เข้าใจที่ คล้ายๆ YouTube มันจะต้องการทำเนี่ยลองกด1ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะเข้าช่องของผมเลยว่าทำไม YouTube มันล็อกคนออกจากช่องผม ทำไม YouTube มันไม่เชิญ คนเท่าเดิม ทำไมมีคนบอกว่าอาจารย์ไม่เห็นอาจารย์จริงๆ ถ้าท่านค้นหาอาจารย์ถ้าไม่เห็นอาจารย์ไม่เห็นอาจารย์วันสองวันแล้วท่านเฮ้ย ไม่ได้ดูอาจารย์ไม่ได้แล้วท่านค้นหาเจอ YouTube มันก็จะประทับตาท่านไว้ นะฮะ ดังนั้นมันก็เป็นแบบนี้ว่ามีคนเข้ามาเยอะมีสถานการณ์ สิ่งที่น่าสนใจมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆดังนั้นถ้าอาจารย์ไม่ได้พูดเรื่องนั้นปุ๊บ ทุกครั้งอาจารย์ไม่ได้พูดเรื่องนั้นคนก็ไม่มาดู มันก็ไม่ประทับตา ก็ไม่นับว่าคุณคือแฟนคลับ ไม่นับว่าคุณคือแฟนคลับอาจารย์ซึ่งอาจารย์ก็ยัง พวกเราก็ยัง ไม่มีรูปแบบของตัวเองที่ตายตัวหมายความว่า เราพูดไปตามสถานการณ์ไม่ใช่เช่นคนพูดเรื่องผีใช่ไหมครับ คนมาดูเรื่องผีเนี่ย เขาก็จะมาดูเพราะเขาชอบเรื่องผี ดังนั้น ต่อให้มีคนพูดเรื่องผีหลายช่อง มันต้องต่างสไตล์กันในการพูดเรื่องผี ยังไงก็แล้วแต่คนพูดเรื่องผีไม่เอาเรื่องเดิมมาพูดเช่นอาจารย์พูดเรื่องผีกองก่อย ไปอย่างนั้นอย่างนี้ช่องนั้นก็เอาเรื่องผีกองก่อยอีกไม่น่าจะใช่ <laughs> ก็จะพูดเรื่องผีกระสือไปก็ได้ดังนั้นท่านมาอยากฟังผีกองก่อยท่านก็มาฟังผม ต่อไปชอบเรื่องผีอ้าวช่องนั้นเรื่องผีกระสือท่านก็ ดูทีหลังได้ นะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็จะได้สบายใจขึ้นนะครับว่าน่าจะเป็นระบบนี้คือ มันจะกรองไว้แต่เฉพาะ FC ครับ พวกเราเป็น FC ลุงพลแต่ถ้าพวกเราไม่ดูลุงพลบ่อยๆยอดลุงพลตกลงเนี่ย มันก็ไม่เตือนเราเลยนะ ถ้าเจ้าปู่ขึ้นปุ๊บเราไม่วิ่งไปไม่รีบวิ่งไปหาเจ้าปู่ จะไปช้าไม่ช้าก็แล้วแต่นะครับ มันคงมีระยะเวลาของมัน ถ้า3 วันท่านไม่เคยไปดูลุงเจ้าปู่เลยเนี่ย มันก็ไม่เตือน เจ้าปู่ขึ้นมามันก็ไม่เตือน แต่ท่านยังมาช้านิดหนึ่งก็ต้องไป ท่านก็ยังประทับตาว่าเป็น FC ช่องนี้ นะครับ ก็พยายามเรียนรู้นะครับ ผมก็ได้ยิน อาจารย์ เสกสรรปั้น YouTube เห็นไหมครับ พอผมอยากรู้เรื่องใดผมก็ไปค้นหาผมต้องพิมพ์คำว่าอาจารย์เสกสรร เพราะผมไม่ได้ดูประจำ พอผมไม่ดูประจำดังนั้นผมคลิก YouTube เมื่อไหร่ ผมก็ไม่เห็นอาจารย์เสกสรรขึ้นมาหน้าของผมอีกเลย เพราะผมไม่ได้ดูท่านทุกวัน เพราะว่า อาจารย์เสกสรรปั้น YouTube และคนที่สอนเนี่ยเขาจะสอนแล้วเขาก็ปล่อยไว้เฉยๆ เพราะว่าเขาไม่ได้ไลฟ์สด หลายช่องไม่เคยไลฟ์สดนะครับ แต่มันเป็นเนื้อหาเฉพาะแต่ละเรื่องไป นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นการสรุปนะครับว่า100ท่านที่มาดูอยู่ก็คือ1อาจจะมีเรื่องสนใจมากกว่า2 ไม่AI ไม่นับว่าเขาคือ FC หรือเขาคือแฟนคลับของช่องนี้ ดังนั้นเราต้องสู้กับ AI <laughs> นะ ก็ฝากยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆนะฮะช่องใหม่ๆด้วยนะครับ ท่านจะต้องสร้างสมาชิกที่เป็น FC จริงๆขึ้นมาด้วยนะครับ ประมาณว่าเขามาดูเราแล้วยังไงเขาก็มาดู เพราะว่าเขาเป็น FC แต่มันต้องแลกใจกันเยอะนะ ทำยังไงเขาจะชื่นชอบเรานะครับ จริงๆแล้วก็อยู่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ มันต้องมีคนชื่นชอบแบบสไตล์เรา ถูกต้องไหมนะครับนะฮะ บางคนไม่ดูทุกวัน ก็เลยไม่เตือนนะผมก็เลยคิดว่าคุณลิตาเนี่ย เป็นคน เข้าใจตรงกับ YouTube เลยนะครับ อาจารย์พลิกแพลงดูข่าวให้ทันเขาอันนี้ผมยอมรับว่าผมทำไม่ทันนะ <laughs> มันต้องขึ้นทุกชั่วโมงเลย ถ้ามีเรื่องใหม่ปุ๊บต้องขึ้นเลย ถ้ามีเรื่องใหม่มาฟังปุ๊บขึ้นเลยนะ แต่ว่าอาจารย์พยายามมันขึ้นไม่ได้ ถ้าขึ้นได้เขาก็ด่าพอดีไอ้ มึงไม่สอนแล้วมาไลฟ์อยู่เนี่ยตายเลย <laughs> แล้วขอไปนะ ก็ถูกแล้วอาจารย์ต้องมานำเรื่องเก่ามาวิเคราะห์ แต่ว่าต้องเสี่ยงที่ว่ามาวิเคราะห์เรื่องเก่าเขาก็ไม่ดู แสดงว่าอาจารย์ก็ไม่ถูกที่ถูกเวลา <laughs> นะครับ มันจะได้เลาะ ไปทีละเรื่องละเรื่องนะครับ ถ้าผมรู้แล้วผมก็จะต้องหยุดเพื่อมองหาวิธีนะครับว่า จะแก้ปัญหายังไงนะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันนั่นแหละครับ แต่ว่าตัวอาจารย์เองเป็นตัวเป็นอุปสรรคต่อช่องตัวเองนะครับ อาจารย์ต้องขึ้นเวลาเดิมนะครับ นะ ตอนนี้เวลาเดิมก็ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าหลายคนก็ไปขึ้นช่วง แต่ก่อนผมจะขึ้น3 ทุ่มถึงเที่ยงคืน แต่ก่อนไม่ค่อยมีคนขึ้น3 ทุ่มเที่ยงคืน แต่ตอนนี้คนขึ้น3 ทุ่ม4 ทุ่มเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม นะมันก็เลยเป็น เขาเรียกว่าเป็น คือทุกคนก็ต้องอยากขึ้นอยากขึ้นนั่นแหละครับ ถ้าคนไหนขึ้นแล้วคนดูเยอะเขาก็ต้องขึ้น นะครับ ถ้าเราท้อพอไปดูปุ๊บโอ้โหแม่เหล็กขึ้นหมดเลยไม่ขึ้นดีกว่าทำให้ YouTube มันเลาะออกจากเวลาเดิมของเรา นี่ YouTube มันร้ายอย่างนี้นะ แต่ถ้าท่านขึ้นสู้กับคนอื่นก็ต้องวัดใจว่า จะมีการกระโดดมาดูเราไหมนะครับ แบบนั้นนะมันก็อยู่มันอยู่ในเรื่องนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันมันอยู่ในแต่ละเรื่องของแต่ละคน ก็ต้อง มือใครยาวสาวได้สาวเอานั่นแหละครับนะฮะ บางคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวรีบๆนะเดี๋ยวกระแสตกเนี่ย ก็คือจบนะ ใครทำเงิน ได้เยอะๆก็รีบๆทำนะช่วงนี้นะครับประมาณนั้น นะฮะ ดังนั้นถ้าต่อไปถ้าไม่มีเรื่องอะไรเลยนะครับถ้ามันเงียบๆไปก็อันนั้นค่อยวัด <laughs> ว่าช่องไหนจะหาอะไรพลิกแพงนะครับ โอ้เห็นรูปหมีแพนด้าแล้วชื่นใจนะครับพี่มาเรียมขอบคุณมากครับนะครับ ซึ่งแต่ก่อนมันยังไม่มีเรื่องอะไรมากมายนะตอนหมีแพนด้าแหละผมมาพีคตอนหมีแพนด้านี่แหละครับนะครับ มันจะมีอยู่กับกลุ่มของเราก็เหมือนมีความสุขนะ พยายามส่องหา ทุ่งหนองนาบ่อยๆ และสุเทพด้วยช่องสุเทพคุณธนันคุณนที ขออนุญาตเขาเอามา ติดต่อลงคลิปค่ะอาจารย์นะครับคุณรัศมีครับ ผม <laughs> ก็ดูรูปแบบเขาอยู่นะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะ ตอนนี้ของผมไม่ค่อยมีคนเอาไปครับเพราะว่าไม่มีคนดูเขาก็ดูนะครับว่าอันไหนติดกระแส <laughs> แต่ก่อนของผมจะถูกคนเอาไปบ่อยนะครับ เอ้าผมสังเกตเหมือนกันนะเฮ้ยไม่มีคนเอาของผมไปเลยอ่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย เรื่องกระแสมันยังกว้าง ถ้าผมจับอะไรมาวิเคราะห์เนี่ย มันก็จะต้องมีคนเอาไป ซึ่งหลายคนก็พยายามมันก็เป็นเรื่อง นำแต่ละช่องเนี่ย มันเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ว่านะครับหลายช่องที่ใช้การดึงดูดตัดต่อ นะครับ จากคนหลักหมื่นตอนนี้ เป็นแสนไปหมดแล้ว <laughs> นะทั้งที่เป็นลักษณะการดูดอย่างเดียวนะ อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะหมายความว่ามันก็จะสร้าง รูปแบบของแต่ละแบบนะครับ ตอนนั้นผมคิดว่าผมเป็นคนสร้างคอนเทนต์ได้ ประมาณว่าผมนำเรื่องมาพูดได้ ผมก็เลยไม่ได้ ไปดูดของคนอื่นนะครับแต่ถ้าอย่างที่ท่านว่า นะครับ คือทำไงก็ได้ให้มีวิดีโอขึ้นตรึงไว้เพราะว่าพวกเราเองเนี่ย จะอนุญาตซึ่งกันและกันเราไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าช่องไหนเขา ประกาศว่าห้ามดูดก็ต้องไม่ดูดนะครับแต่ ผมเชื่อว่า FC YouTuber ฝั่งลุงพลเนี่ย จะมีแต่คนอารมณ์อร่วยกันนะครับมีแต่คนใจดี มีแต่การให้โอกาสของกันและกันในการสร้างรายได้เหมือนช่องอาจารย์เนี่ย ถ้าเห็นว่า ค <coughs> ลิปอาจารย์นะครับต่างๆนานา ถ้าท่านคิดว่า มันจะทำให้คนติดตามหรือสนใจก็ดูดไปได้เลย ผมไม่เคยตั้งแต่ผมสร้างมาผมไม่เคยห้ามเลย นะครับ ผมก็อยากให้ ช่องเล็กๆคือ ผมก็กลัวว่าดูดของผมไปแล้วคนไม่ดูผมก็หลังๆมาผมเริ่มแหยงๆนะครับ ดังนั้นถ้าอันไหนที่มันดึงดูดคนดูได้ท่านก็จัดเลยเพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ย โดยมากก็คือจะเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับดังนั้น คุณรัศมีเนี่ยพูดก็ถูกนะเพราะว่าพวกเราจะเป็นคน เห็นอกเห็นใจกันนะครับ ต่อไป ถ้าไม่มีเวลาก็อาจจะดูดขึ้น นะแต่การดูดก็ต้องระวังอีกนะ บางครั้ง AI เนี่ย AI มันเห็นว่าไปก๊อปมาอ้าวเวรกรรมอีก ขึ้นบัญชีรายชื่อลิสต์อีกนะ อย่าท้อนะขอบคุณมากครับสุขคุณสุภาพรสวัสดีครับผมนะ ถ้าเราไม่ทันไลฟ์ก็ดูคลิปย้อนหลังค่ะ